ชาวพฤษภนะคะ ดวงชะตาจะดีขึ้นนะหลังราหูย้ายนะคะ เนื่องจากออกจากภพเรือนวินาศเข้าสู่ภพเรือนที่เรียกว่าลาภผลนะคะ โดยดาวราหูเป็นดาวที่อยู่ในระยะยาวนะคะ ดังนั้นชาวพฤษภจะมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องใดบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาพฤษภรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนก็รับฟังได้ ก่อนเข้ารับฟังคำพยากรณ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดาวราหูที่ผ่านมานะคะ อยู่ในภพเรือนวินาศของชาวพฤษภนะคะ อยู่ร่วมกันทั้งสองดาวใหญ่เลยก็คือดาวพฤหัสและดาวราหูนะคะ เมื่ออยู่ครบเวลาแล้วดาวราหูก็จะทำการขยับย้ายออกก่อน โดยดาวราหูจะเข้าสู่ภพเรือนลาภผลในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ ดาวราหูนะคะเข้าสู่ภพเรือนลาภผลโดยอยู่ไปเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ หรือ สิบแปด เดือน ส่งผลโชคลาภกับชาวพฤษภนะคะ เนื่องจากเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับลาภผลนะคะ เรื่องอะไรที่ไม่ได้คาดหวังที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนกรรมะนะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับงานการหน้าที่ความรับผิดชอบชีวิตความเป็นอยู่นะคะ เมื่อเข้าสู่ภพเรือนลาภผลนะคะ ก็มีโชคลาภเกี่ยวเรื่องกับงานการต่างๆนะคะ เป็นโอกาสนะที่ชาวพฤษภอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโชคทางการงานเกิดขึ้น มีเรื่องของการได้รับมอบหมายงานที่ถนัดหรือตรงกับความสามารถนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการงานมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็ถือว่าเมื่อดาวราหูย้าย ทิศทางการงานนะก็จะดีขึ้นนะคะ ใครที่การงานรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงนะยังหาจุดตั้งหลักทางการงานไม่ได้นะคะ ถือว่าเป็นรอบระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งที่จะมีโชคลาภในการหยิบจับทำอะไรเป็นอาชีพนะคะ อาจจะก่อเกิดเรื่องของหนทางการสร้างเงินสร้างรายได้แบบเด่นชัดขึ้นในรอบที่ดาวราหูย้ายนี้นะคะดาวราหูนะคะยังเป็นเรื่องของการดัดแปลงนะคะ การพลิกแพลงการปรับเปลี่ยนต่างๆนะคะ เมื่อเข้าสู่ภพเรือนที่ดีก็หมายถึงชาวพฤษภก็อาจจะมีเรื่องของการ ปรับตัวได้ง่ายนะคะ เรื่องของโอกาสดีๆในเรื่องงานประเภทที่เกี่ยวข้องกับแสงเงานะคะ เรื่องการทำคลิปเรื่องของวงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงความสนุกสนานได้ รวมถึงเป็นจังหวะดีที่จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนแบ่งรายได้เปอร์เซ็นต์นะคะ ที่มีลักษณะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะภพเรือนที่ดาวราหูไปอยู่ก็คือภพลาภผลนะ จะเล็งกับภพปุตตะนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น เนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีความทันสมัยนะ มาเกี่ยวข้องกับการงานลาภผลนะคะ เรื่องของไอเดียความคิดที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะ อย่างที่บอกก็อาจจะเป็นจังหวะที่เกิดโชคขึ้นได้ง่ายนะ มีความฟลุกความเฮงความปังเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการโปรเจกต์ที่อยากจะริเริ่มทำนะคะ นอกจากนี้ปุตตะก็คือเรื่องภาระเลี้ยงดูนะ มีโชคจากเรื่องบุตรบริวารดีขึ้นนะคะ เบาอกเบาใจได้ในบางส่วนนะ นอกจากนี้เรื่องของคนที่เคยอุปการะเลี้ยงดูอุปถัมภ์ในอดีตก็อาจจะย้อนกลับมาให้ประโยชน์ให้ลาภกับชาวพฤษภนะคะ มีโชคดีนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องแวดวงเยาวชนคนต่างวัยนะ หรือการไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับเด็กๆวัยรุ่นต่างๆนะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง การงานหน้าที่ความรับผิดชอบก็ส่งผลดีขึ้นนะคะสำหรับดาวราหูเมื่อย้ายออกจะเหลือดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคอยู่ในภพวินาศหนึ่งดวงนะคะ มีเกณฑ์นะคะก็มีลาภด้วยนะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวลาภผลของชาวพฤษภด้วยนะคะ ก็เป็นลาภเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะลาภมรดกลาภสินทรัพย์นะคะ หรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะก็มาเป็นลาภผลในช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคนะคะอย่างไรก็ดีนะคะ ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศนะก็ส่งผลเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านก็ช่วยเหลือยังไม่เต็มที่นะคะลาภผลที่ได้นะคะ มีสภาวะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ หรือมักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ เนื่องจากมีความรั่วไหลทางภาระค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะ ในช่วงก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเดินโคจรผิดปกตินะคะ ส่งผลลาภผลบางส่วนของชาวพฤษภนะก็อาจจะชะลอตัวไปบ้างนะ เนื่องจากดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวลาภผลนะคะ มีการโคจรที่ถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ โดยดาวพฤหัสก็จะเริ่มกลับมาโคจรดีขึ้นนะในช่วงมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวพฤษภนะคะ ก็จะมีโชคลาภจากดาวพฤหัสนะจากวงการเรียนการศึกษานะคะ เรื่องของการมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์มรดกนะเงินเก่าๆเดิมๆที่รอคอยนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่เป็นของเก่าของเดิมที่อยากจะเปลี่ยนไปเป็นเงินนะคะ ก็ถือว่าจะเริ่มเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะต้นเดือนมกราคมนะคะสำหรับทิศทางการโคจรของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวลาภผลนะคะ หลังเมษายนปี หกเจ็ด ไปแล้วถือว่าเป็นจุดที่โดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะ เนื่องจากดาวพฤหัสจะ เดินหน้าเข้าสู่การทับลัคนาชาวพฤษภไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ ดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลเรื่องมรณะนะคะ เมื่อมาทับลัคนาส่งผลเรื่องของ อ่าลาภผลมาสู่ชาวพฤษภนะ เนื่องจากสัมพันธ์กับลัคนาโดยตรงนะคะ มีลาภผลในเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครที่อยากจะย้ายถิ่นฐานหรือเดินทางไกลมีโอกาสมากขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวมรณะตรงนี้มาทับลัคนาเลยนะคะ เป็นช่วงที่อาจได้โชคลาภนะจากเรื่องผลงานเก่าๆเดิมๆนะคะ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เคยเกื้อหนุนก็ย้อนกลับมาได้นะ นอกจากนี้นะคะ ดาวราหูในภพลาภผล ดาวลาภผลมาทับลัคนาก็เป็นจังหวะที่ทำให้ชาวพฤษภมีชีวิตดีขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวพฤษภนะคะ หลังเมษายนปี หกเจ็ด ไปนะ ถือว่ามีดาวไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคำว่าลาภผลสองดวงนะ และเป็นดาวใหญ่ด้วยนะคะ ดาวมฤตยูอาจส่งผลให้มีโชคลาภแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เรื่องของความเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ แบบหน้ามือเป็นหลังมือ หรือเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวได้นะคะ นอกจากนี้เรื่องของการประสบความสำเร็จทางการงานนะ ก็เป็นไปได้หลายระดับนะ บางคนก็ดีขึ้นนะ บางคนก็ประสบความสำเร็จมากมายนะคะ บางคนก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตจากเรื่องลาภผลทางการงานเลยก็ได้นะคะสำหรับดาวที่ยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนการงานนะคะ เป็นคู่มิตรกับดาวราหูนะ เป็นคู่มิตรใหญ่กันนะคะ ดังนั้นถือว่ามีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับงานใหญ่นะ งานที่ มีผลตอบแทนสูงนะคะ นอกจากนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบที่ใหญ่เยอะด้วยเช่นกันนะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับครัวเรือนนะคะ เรื่องเกี่ยวกับหลักฐานบ้านช่องสินทรัพย์ต่างๆนะ เรียกว่ายังมีภาระรับผิดชอบตรงนี้อยู่นะคะ เป็นลักษณะที่ก่อร่างสร้างตัวนะ หรือว่าผ่อนชำระสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะ เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินนะคะ อย่างไรก็ดีนะ มีภาระมากแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะหาเงินได้มากด้วยเช่นกันนะ จากมุมของดวงดาวนี้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะ ถือว่าเมื่อดวงดาวขยับย้ายนะ ทั้งดาวราหูและดาวพฤหัสนะคะ ส่งผลดีขึ้นกับชาวพฤษภทั้งสองดวงนะคะ โดยจุดเริ่มต้นก็คือ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อดาวพฤหัสขยับเข้าทับลัคนาก็คือช่วงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพฤษภนะคะ เราพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในแง่มุมอื่นๆกันได้อีกในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ